สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาพบกับไม้มงคลต้นหนึ่งที่เป็นไม้เก่าโบราณ หนึ่งในเก้าไม้มงคลที่ใช้ในพิธีลงเสาเอก หรือว่าใช้ในใช้ในการที่จะรวบเป็นไม้มงคลสำหรับบูชานะคะ ไม้ต้นนี้มีชื่อว่าต้นตะคร้ำค่ะ ตะคร้ำเป็นไม้ยืนต้นนะคะ มีชื่อเรียกหลายชื่อมากเลย จันทบุรีเรียกว่าอ้อยน้ำ ภาคเหนือเรียกว่ากระตีบ แขกเต้า ค้ำ แล้วก็หวีด ส่วน ภาษาไทยกลางจะเรียกว่าต้นค้ำหรือตำคล้ำ คนเมือง คนเมืองก็คือภาคเหนือนะคะ เรียกว่าก้าวค้ำ ไม้หวีด ไม้ค้ำ ไทยใหญ่เรียกว่าไม้ค้ำ กะเหรี่ยงเรียกว่าปีสะออง ปีสยอง ขมุเรียกว่ากะกะโมะ ลัวะเรียกว่าลำเมาะ ลำค้ำ แล้วก็มีเหมียนหรือพม่าเรียกว่าเจียนตองเงง เรียกว่าเป็นไม้ที่ ภาคเหนือกับภาคตะวันออกนะคะ จะ รู้จักไม้ต้นนี้ดี ตะคร้ำเป็นไม้ที่ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด ปกติในธรรมชาติจะพบขึ้นตามที่ราบป่าโปร่งป่าผลัดใบ ป่าดิบแล้งในที่ค่อนข้างราบและใกล้ลำห้วยทั่วไป ป่าดิบเขาและป่าเบญจพรรณที่มีความสูง ห้าสิบถึงแปดร้อย เมตร ชาวขมุจะใช้เปลือกของต้นตะคร้ำเอามาขูดใส่ลาบ ใบเขาจะใช้มัดเสาเอกของบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลในการช่วยค้ำชัวชูนะคะ เนื้อไม้ตะคร้ำสามารถนำมาใช้ในการสร้างบ้านเรือน ทำเครื่องตกแต่งบ้านเครื่องเรือน ทำฝาหีบหรือลังใส่ของได้ ผลของตะคร้ำใช้รับประทานได้นะคะ ตะคร้ำเป็นไม้ยืนต้นผลัดใบ ผลัดใบก็คือในหน้าแล้งเขาจะทิ้งใบนะคะ เพราะนั้นถ้าใครจะปลูกกับบ้านอยู่ปลูกที่บ้านเนี่ย ก็ต้องทำใจนิดนึงว่าไม้ผลัดใบช่วงหน้าแล้งเขาจะผลัดใบ ลำต้นเปลาตรง แต่กิ่งก้านสาขารอบๆเรือนยอดของต้น โคนต้นเป็นภูพรตามกิ่งอ่อนและก้านช่อดอกมีขนสีเทา ปกคลุมกระจายทั่วไป และรอยแผลใบปรากฏตามกิ่ง รอยแผลใบก็คืออย่างเงี้ยค่ะ พอนานๆไปหลังจากที่ก้านใบเขาร่วงอ่ะ มันก็จะเป็น แผลแบบนี้นะคะ โตขึ้นไปก็จะยิ่งเห็นชัดขึ้น เปลือกต้นสีเทาสีน้ำตาลปนเทาเป็นสะเก็ดหรือแตกเป็นหลุมตื้นๆ อันนี้มันยังต้นเล็กอยู่เนาะ ก็ อาจจะมองไม่ชัดนัก ใบเป็นใบประกอบแบบขนนกปลายคี่ ปลายคี่หมายถึงว่าเขาจะมีใบยอดสุดหนึ่งใบ คือนับได้เป็นเลขคี่ อย่างเงี้ยค่ะ พอคู่คู่คู่มาแล้วปลายใบสุด คี่ก็คือช่อของใบหนึ่งอ่ะจะมีประมาณ เจ็ดถึงสิบสาม ใบ ออกเรียงตรงกันข้ามหรือทะแยงเล็กน้อย ต้นนี้ตรงกันข้ามเป๊ะนะคะ ใบสวยงามมากค่ะ ขอบใบเขาจะจักแล้วปลายใบจะแหลมเป็นติ่ง แล้วก็ ใบเขาจะเป็นขนอ่อนนุ่มนะคะ อันนั้นก็จะมีไม้คล้ายๆกันหลายๆตัวที่ลักษณะแบบนี้ แต่ว่าเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขาคือหนึ่ง ใบเขาอะขนนุ่ม ขอบใบจักก็คือเป็นซี่ๆแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าจัก แล้วปลายใบอะจะค่อนข้างยาวมาก แล้วก็ออกเป็นขี้แบบนี้ คือจะต้องมีเจ็ด มีเก้า มีสิบเอ็ด มีสิบสามนะคะ นี่คือลักษณะของ ใบประกอบขนนกแบบคี่ คี่คือเลขคี่เลขคู่นะคะ แล้วก็เมล็ดแก่จัดจะเป็นสีดำ ผลแก่จัดเป็นสีดำนะคะ เปลี่ยนจากเขียวเป็นดำ เปลือกของต้นใช้ทำเป็นยาแก้บิด แก้ท้องร่วง ยาแก้ปวดท้อง ยาทาห้ามเลือด คือเขามีรสฝาด ฝาดก็มีหน้าที่ว่าช่วยสมานแผลภายนอกภายใน ถ้ากินเนี่ยก็แก้บิด แล้วก็แก้อาการโรคกระเพาะ ส่วนถ้าใช้ภายนอกก็สามารถใช้ชำระล้างบาดแผลป้องกันการติดเชื้อหรือทำให้แผลแห้งไวขึ้น อันนี้คือลักษณะของ ไม้ที่มีรสฝาดสมานนะคะ เป็นเรื่องปกติเลย ผลของเขาที่กินได้เนี่ยสามารถใช้เป็นยาบำรุงธาตุหรือบำรุงกระเพาะอาหาร ต้นแก้ตามัวเนื่องจากเยื่อตาอักเสบ ใบใช้รักษาโรคหืด วิธีใช้นะคะ ยาแก้บิด แก้ท้องร่วงเนี่ยเขาจะเอาเปลือกต้นมาต้มกับน้ำหรือเอามาบีบเพื่อเอาน้ำกินเป็นยา ถ้าแก้อาการปวดท้องเนี่ยเขาจะใช้วิธีฝนร่วมกับเปลือกต้นมะกอกต้นตะเคอ ช่วยบำรุงครรภ์ก็ได้นะคะ บำรุงครรภ์เนี่ยจะใช้เปลือกของต้นต้มน้ำอาบสำหรับสตรีหลังคลอด ยาทาห้ามเลือดก็คือเอาเปลือกต้น ใช้แช่กับน้ำแล้วก็ล้างแผลเรื้อรังได้ดีมาก คือ สารฝาดเนี่ยก็คือแทนนิน แทนนินน่ะจะมีมีความสามารถในการสมานก็ช่วยสมานบาดแผลให้แห้งไวหายไวขึ้น แล้วก็ยังมีการนำเปลือกต้นตะคร้ำมาตำพอกหรือต้มกับน้ำอาบเป็นยาแก้อักเสบบวมติดเชื้อแผลเป็นหนองฝีตุ่ม ป้องกันไม่ให้ผิวหนังมีผื่นหรือตุ่มขึ้น เด็กทารกก็สามารถใช้ได้นะคะ ส่วนผลเนี่ยใช้บำรุงธาตุหรือบำรุงกระเพาะอาหาร ทีนี้เรามาดูว่า ไม้มงคลเก้าอย่าง ที่เขาเอามาใช้สำหรับ ขึ้นเสาเรือนหรือว่าเอามาพกเป็นไม้มงคลมีต้นอะไรมั่ง ก็มีคือมีต้นตะคร้ำเนี่ย ต้นเนี่ยต้นหนึ่งละ ต้นมะรุม ต้นคูน ต้นขนุน ต้นมะยม ต้นยอ ต้นลัก กาหลง ต้นตะคอง อีกตำราหนึ่งนะคะ คือไอ้ตำราเนี้ยบอกตรงว่า อ่านแล้วก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ เพราะว่ามะรุมเนี่ย สำหรับโบราณไม่ไม่ใช่ไม้มงคลนะคะ มันเพิ่งถูกเอามาจัดเป็นไม้มงคล ในช่วงหลังๆที่มีการฮิตเรื่องมะรุมเนี่ยแหละ อ่ะ เรามาดูไม้มงคลโบราณในการวางศิลาฤกษ์ เก้าชนิด หนึ่งราชพฤกษ์ สองขนุน สามชัยพฤกษ์ สี่ทองหลาง ห้าไผ่สีสุก หกทรงบาดาล เจ็ดไม้สัก แปดพยุง เก้ากันเกา อันนี้จะเป็นเก้าไม้มงคลโบราณ นะคะ แต่ว่าต้นตะคร้ำเนี่ย จะเป็นของทางสายเหนือและทางตะวันออก ที่เขาจะใช้แล้วก็กาฝากต้นตะคร้ำนี่เขาก็นิยมเอาไปบูชาคือช่วยให้ค้ำคูณ บางทีก็ใช้ร่วมกันกับกาฝากต้นคูณนะคะ ก็ถือว่าเป็นไม้โบราณหายากต้นหนึ่งที่น่าเก็บสะสมไว้สำหรับคนที่ชอบสายไม้ยืนต้นไม้ป่าโบราณสายมงคลและคนที่ชอบไม้ผลไม้ป่าโบราณที่กินได้ก็ฝากเอาไว้นะคะ นี่คือต้นตะคร้ำ ไม้มงคลน่าปลูกอีกต้นหนึ่งค่ะ วรากรสมุนไพรก็ขอฝาก เรื่องไม้มงคลผลไม้ป่าของไทยไว้แต่เพียงเท่านี้ชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ